ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงตบมือครับผู้ใดตบมือก็ถือหวยหมดจะมาครับ ส่วนไทยบนตบก็เอาดูโมโลโตคือเก่าแหละครับ <laughs> ขอบคุณพิเศษครับสำหรับพี่น้องคณะกรรมการ ผู้นำชุมชนเฮานะครับทุกทุกทุกท่านทุกทุกฝ่ายนะครับ เสียสละเวลาเป็น แกนนำหมู่บ้านนะครับทุกๆครั้งเลยนะครับ โอ้ <laughs> โอ้ซื้อผิดไป พอดีขอมอนิเตอร์ขึ้นนิดๆนะครับ ที่เสียเวลาให้กับพี่ดองในมวลซืนโฮเซลตรงนี้ร่วมถึงพี่ดองแขกผู้เกียรติพี่ดองวันไปเรื่องเคียงมาห้อมบุญน้ำกันเมื่อต้องขอบคุณไปอย่างสูงนะครับและก็ขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับที่ให้ทีมงานลูกหลานนะครับทีมงานโทนี่ได้มารับใส่ถือว่าเป็นลูกในบ้านบ่อนในสวนนะครับผมเคยมาทำการแสดงอยู่ประมาณสามเทือถ้าจำสามสี่เทือถ้าจำไม่ผิดนะครับอ๋อ สวัสดีครับ ขอบคุณบ่เนี่ย เราขอบคุณตัวนี้ <laughs> ขอบคุณครับโอ้เนาะเป็นได้ที่เนาะเมื่อนี้เนาะ คือครับผมคือครับอ๋อ หน่อยนึงเนาะหน่อยนึงพอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสิว่าเอาให้หรือว่ากินนี่นะ <laughs> โอ้หัวหน้าว่ากินเหล้าเรื่องเวทีเป็นยังบัว <laughs> อ๋อ ว่าจะทองกากเลยอ๋อโอเคครับโอเคเดี๋ยวให้นักดนตรีเนาะนักดนตรี <laughs> ขอบคุณพ่อคุณครับ พ่อคุณเป็นคุณพ่อ อีกเทื่อนึงครับเคยไปเบิ่งมวยร่วมกัน จนจนปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาให้ผมพอนะครับปัจจุบัน เป็นคนยอดผมลงอบตพอไม่ดีโอ้พ่อคุณบ่ได้เรื่องเลย <laughs> สุดท้ายก็ได้ครับผมแล้วขอบคุณพี่น้องเออ เดี๋ยวนี้พี่น้องถามหาอบตแล้วมันไปใส่ว่าสันไปร้องเพลง <laughs> เมื่อกี้ไปร้องเพลงในอำเภอฟังในอำเภอมาบ้างครับในอำเภอว่าในอำเภอว่าไม่เป็นไรว่าสันยันลุงแบกว่าท่านงานในอำเภอว่าไปซ่าว่าสัน <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อครับผมอีกหนึ่งงานเพลงของอาจารย์ศักดิ์ภูเวียงเก่าๆนะครับ ฝากความสุขตอนพี่น้อง
คือเขาได้เขาตีกันได้
ได้ที่ยังนี่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองจังเดี๋ยวจะพากินเหล้า <laughs> โอ้
เออ
ว่าปานคอยกินที่เราแหละ หายากกันนี่หายากกันนี่หัวหน้าพากินเหล้านี่
นั่งท่าอยู่นี่นะ
วันการผ่านใจครับหนึ่งก่อนล่ำฝากความสุขพี่น้องสักสองสามสี่ห้าก่อนล่ำสลับเปลี่ยนฟังบอลล่ำสิ่งยาวๆ
ย่านเขาเอาไปตีบ้าน
จากทีมงานโทนี่ออดิโอนะครับ วันนี้มือกลองจาก โทนี่ห้อง ครูบอยครับครูบอย มาช่วย โอ้ คนดีรู้ไหม ใคร จะพา รักน้อง ยาว ดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้า ไปซบเศรษฐี คนมี ตา และลืมความหลังสอง เคยว่า กัน เขา กับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบ หยก เราข้างคงจะขึ้นวอ ก็ ถูกกัน จำลืมตามเขาได้ สนใจ กา และนี่เป็นวันลา ถ้าพี่เอ๋ย แล้วอยู่เฉยบ่ นั้น คือมีไฟ มาใหม่ และเห็นจังไหนน้อ มือนี้ สินีนา ไปอยู่ไส สินีนา ไปอยู่ไส โอ้โอ้โอ้ โน นางโนนางโน วันนี้มาฟังอบตร้องเพลงกันหมดเลย เดี๋ยวเราฟังหมอลำซิ่งครับ เราสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีครับ ขอบคุณครับ กลั้นน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังบนปากทางเป็น คืนเข้าสู่วิวาก่อนเดินพบหน้า ทักเช้าทักเย็นวันนี้เธอมีไม่เห็น เธอเลือกเป็นแต่คนมีเงิน ที่เกินคงน้ำตาไหล บนหนทางน้องนางเจ้าเมืองไอ้ที่เทน้ำตาไม่สั่งมาไม่ทางบังเชิญเห็นที่ ต่างเกินไม่ต่างเกินน้องเธอฟังไป ใจของอายหอกตายทั้งสลายบนทางยังคนละสิบบาทโยโยสาคำอันโจกช้ำน้องนาสิทางปากโลกยังคงรวมของใจคนใหม่ ให้หมายมันคนฝั่งไทยลงมาที่สุดแค่คนคนคนตาลา อยากเป็นบ้านอยากเป็นอะไรใจแต่ว่าคนเล่นจิตเขาคน ใจ ถ้าใจให้เขาเสียให้มันเป็นเมียคนอื่นแล้วไง น้อง ปวดหัวใจเขา เก็บควา เศร้า อายอายคิดมาแล้วก็อาจจะตาย บักแม่ตายด้วยความรุนแรง แม้เธอยังมีคำว่าสงสาร ช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าดอกแยง จะเอาที่จริง หรือเอาก็มีดมาจิ้มแทงเมื่อน้องจะเปลี่ยนแปลง แค่แค่ขอจงใจ เพิ่งต้องมาตั้งจากพี่ออกหอแดง โอ้แม่ทำดำน้ำยังบอกที่หลักบอกมีทางห่วงมานั้นเจ้า สุดที่น้องเขาจะบอกยังแน่อายมันแค่อ่อนละ ป่าหมดโอนเสียงจบจบเขา หอมเหี่ยวลงทำตา เกือบดับฝันลงใจ อายโอ้